สวัสดีครับวันนี้พบกับเอ็มสายบุญมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวง น้ำตกพรหมโลกนะครับนี่ เดี๋ยวขึ้นไปถึงยอดเลยโอ้เพื่อนเสกด้วย นี่นะครับแผนผังแงบ นี่คนพามาอู้ ไปดีกว่า นี่นะครับมีศาล นี่สวัสดีนะครับเดินขึ้นไปครับ เฮ้ยมีป้ายด้วย นี่ครับมาถึงช่วงเย็นแล้ว นี่ครับ พรหมโลกพรหมใจนะครับอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ หยุดพักโลกที่หมุนอย่างรวดเร็วและชะลอจังหวะชีวิตให้ค่อยๆไหลไปพร้อมสายน้ำและวิถีของคนที่นี่ไปเลยไปดีกว่าไปแล้ว ตามไป โหมีเสียงตุ๊กแกด้วย นะครับ มีกฎระเบียบข้อบังคับนะครับใครมาก็ ขอให้ปฏิบัติตามกฎนะครับ สำหรับการท่องเที่ยวป้าย เดินทางไหน ทางไหนอะ ทางบนหรือทางซ้าย นี่ทางเดินไปน้ำตกเดี๋ยวเราเดินไปนะครับ เสด็จตาม ตามรอยเสด็จประพาสอุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะครับ นี่ครับของสมเด็จ พระบรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนาง เจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสมเด็จประพาสที่น้ำตกพรหมโลกนะครับที่วันที่สิบห้ามีนาคมสองห้าศูนย์สองครับ ไปครับ ระหว่างทางยังมีป้ายบอกชื่อต้นไม้นะครับห้องน้ำมีบริการด้วยนะครับ ชมธรรมชาติกันนะครับ นี่โอ้โหดูเสียงนี่ครับ เสียงไม่ต้องฟังเลยนะ โอ้โห ธรรมชาติแล้วครับ ไปแล้วอุ๊บ โอ้เอาเรื่องกันเนี่ย ดูธรรมชาติกันไปนะครับ โอ้โห ห้ามเล่นบริเวณนี้นะครับบ่อน้ำวน มีชูชีพมีด่านนะครับ มีลายพระหัตถ์ นี่คือสีนะครับ โอ้โห ดูเสียงน้ำนะครับ โอ้โห อ๋อนี่อ่างน้ำวนห้ามลงเล่นตรงนี้นะ นี่นะครับ อุทยาน แห่งชาติเขาหลวง โอ้โห สวยนะครับดูครับ ใครชอบธรรมชาติมาได้เลยนะครับ โอ้โหตรงนี้สวย ตรงนั้นยิ่งสวยมากครับดูครับ โอ้ ป่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไป บ่อน้ำวนโอ้โหไกลอยู่นะเนี่ย ห้ามลงเล่นนะครับ โอ้โห เริ่มเหนื่อยแล้วผม เริ่มเหนื่อยแล้ว โอ้โหเนี่ยนะครับ เฮ้ยสวยอะ เป็นชั้นๆเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวไปถ่ายอีกมุมนึง สวยมาก เดี๋ยวไปเดินอีกชั้นก็พอละ เหนื่อยละ นี่ครับมีศาลนะครับสวัสดีครับ ทางเดินสะดวกเลยนะครับ โอ้โห เดินได้ถึงกี่ชั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เสียงน้ำยังมีเลยนะครับ โอ้โหเริ่มเอาเหนื่อยแล้วผมเนี่ย โอ้โหครับถึงแล้วนะครับโอ้โห มีคนมาถึงก่อนผมอีก สุดแล้วเหรอเพื่อน ฮะ อ่ะ
พอแล้วพอแล้วตรงนี้พอ
ชั้นที่สองอีกสองร้อยเมตร อันนี้เพียงชั้นแรกนะครับ แต่วันนี้ขอถึงแค่ชั้นนี้แล้วกัน
ขึ้นคอแล้ว
หืด หืดขึ้นคอนะครับ โอ้ยสวยนะ สวยอะ
แต่ว่าถ้ามัน
สวยมากนะครับ
มาแบบว่าที่เป็นหินขาวๆมาก็จะมาเต็ม
โอ้โห อันนี้ก็เพียงแค่ชั้นหนึ่งเท่านั้นนะ
มาเต็มเต็มอ่ะ
โอ้ถ้ามาเต็มนี่น่ากลัวด้วยนะเนี่ย
ต้นกำเนิดของแม่น้ำสุราษฎร์ธานีอ่ะ
ต้นกำเนิดของแม่น้ำนะครับโอ้โห นี่นะครับทีมงานนะ
ไหล นครครับแล้วก็นครสุราษฎร์
นี่ทีมงานครับทีมงาน ฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยนะรอบนี้มาเที่ยวนะครับเนี่ยหอบแดกเลยเนี่ยเพื่อประชา
ก็รู้ป่ะ
ชนเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ
ถ่ายรูป
วันนี้ก็สวัสดีครับ